Gmail ที่มันมีจำนวนจดหมายในกล่องจดหมายเยอะๆ ซึ่งเราไม่ต้องการ ถ้าเกิดจะล้างไปทั้งหมดทีเดียวเลยทำอย่างไร คลิปนี้จัดให้ โดยปกติการลบอีเมลจำนวนมากๆ เราก็จะไปที่เลือกทั้งหมด แล้วก็ไปที่ถังขยะเพื่อทำการลบนะครับ แต่นั่นหมายความว่ามันก็ได้แค่จำนวนหน้าที่เปิดอยู่ขณะนั้น ซึ่ง Gmail เนี่ยเลือกสูงสุดได้ 50 รายการนะครับ ยังไม่ได้หมายความว่าเป็นการลบจดหมายทั้งกล่องจดหมาย ลองดู ลบไปแล้วก็ยังมีอีกนะครับ ยังไม่หมด จำนวนก็ยังคงอยู่ที่ 7,000 กว่าฉบับ วิธีที่จะทำให้มันลบได้ทีเดียวทั้งหมดไม่ยาก ก่อนที่จะเลือกทั้งหมด มาตรงนี้ก่อน ตามจุดด้านขวามือนะครับ จิ้มลงไปจากนั้นบอกมันว่าแสดงข้อความเพิ่มเติม คลิกลงไปเลย แล้วค่อยไปเลือกทั้งหมด ค่อยกลับไปเลือกทั้งหมดนะครับ สังเกตดู มันจะโผล่ขึ้นมา นี่แหละคือการแสดงข้อความเพิ่มเติมนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้คุณเลือกอยู่ 20 ฉบับ คุณจะเลือกทั้งหมดเลยไหม เราก็บอกมันว่าเลือกทั้งหมดจากนั้นก็ไปที่ถังขยะ พอจิ้มเท่านั้นแหละ มันก็จะลบทั้งกล่องเลย เทคนิคเล็กๆน้อยๆนี้ก็คือ ก่อนที่จะเลือกทั้งหมด เราต้องไปบอกมันว่าแสดงข้อความเพิ่มเติมก่อน ไม่งั้นมันจะไม่มีข้อความเพิ่มเติมขึ้นมาตรงนี้ หลังจากที่เลือกเพื่อที่จะลบจดหมายทั้งกล่องเลย ก็จะมีการให้ยืนยันว่าจะลบจริงไหม ถ้าเกิดตอบตกลงก็จะใช้เวลามากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนจดหมายในกล่องจดหมายของแต่ละคน ไม่นานนักก็จะเกลี้ยงทั้งกล่องจดหมายเลย เหมือนดังภาพที่เห็นนี้ วิธีการนี้เฉพาะคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนในมือถือน่าจะมีวิธีการที่แตกต่างออกไป หวังว่าคงเป็นประโยชน์